ค่ะก็สวัสดีน้องๆนะคะ กับพี่กุ้งเช้าวันอาทิตย์นะคะละวีเจอกันทุกๆเก้าโมงเช้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้เจอกันทุกๆอาทิตย์นะคะ ไม่ว่าฝนจะตกไม่ว่าฟ้าฟ้าถล่มไม่ว่าจะเป็นอะไรที่ไหน เราก็ยังได้เจอกันนะคะ ขอบคุณสำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เราได้เจอกันขอบคุณสิ่งดีๆมากมายที่พระเจ้าทำให้เราได้เจอกันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้าค่ะอาอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ติดกันที่พี่กุ้งพูดไปถึงแล้วนะคะ บทที่สามนะคะ พระเจ้าเลือกดาวิดให้เป็นกษัตริย์นะคะ ก็จะไม่ทบทวนอะไรมากมายนะคะอ่าวันนี้เราก็จะมาเข้าสู่บทที่สี่ตอนที่หนึ่งนะคะอ่า ชื่อว่าพระเจ้าให้ชัยชนะแก่ดาวิดนะคะ ก่อนอื่นสิ่งใดเราขอพรจากพระเจ้าในการแบ่งปันเล่าเรื่องฟังเรื่องเราอ่าในเรื่องนี้กันนะคะ โมทนาสาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าอย่างมากมายสำหรับชีวิตของเราในแต่ละวันพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณสำหรับการได้มาเข้าร่วมเรียนละวีด้วยกันกับน้องๆขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเด็กๆทุกๆคนเด็กๆในโครงการทุกๆคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะทั้งทำงานไม่ว่าจะเรียนไม่ว่าจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนของเราแล้วอวยพรผู้คนมากมายที่จะเข้ามาหาพระเจ้าที่จะมารู้จักพระเจ้าอย่างที่แท้จริงด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณขอให้บทเรียนในวันนี้ได้ได้มีการ สอนเด็กหนุนใจเด็กได้เติบโตขึ้นไปในแต่ละ วัยในแต่ละครั้งในแต่ละที่เราได้เข้าสู่การเรียนกันพระองค์เจ้าค่ะขอให้เด็กนำพาชีวิตของตัวเองพึ่งพาพระองค์เป็นที่หนึ่งด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะก็เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะในวันนี้ พระธรรมในวันนี้นะคะที่พี่กุ้งจะสอนแล้วก็หรือว่าเล่าให้ฟังนะคะก็อยู่ในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบเจ็ดนะคะข้อหนึ่งถึงข้อห้าสิบแปดนะคะอ่ามันเป็นข้อพระคัมภีร์ที่ค่อนข้างยาวนะคะมีห้าสิบแปดข้อก็ให้น้องๆที่จะ ไปหาไปอ่านกันนะคะแล้วเพื่อที่จะเข้าใจในสิ่งที่พี่กุ้ง สอนในวันนี้สั้นๆนะคะน้องๆข้อท่องจำในวันนี้นะคะก็อยู่ในพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดนะคะพี่กุ้งจะอ่านให้ฟังนะคะ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์อีกรอบนึงนะคะ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์ ขอบคุณพระเจ้านี่คือพระข้อท่องจำสดุดี หนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดนะคะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะพี่กุ้งก็อยากจะ คิดว่าน่าจะเป็นการสอนเกี่ยวกับความกล้าแสดงความแสดงความกล้าหาญต่อสถานการณ์ต่างๆสำหรับน้องที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระเยซูคริสต์นะคะเพราะว่าหลักความจริงในเรื่องนี้ก็คือว่าพระเจ้าจะประทานความกล้าหาญให้กับพวกเราทุกๆคนที่มีความเชื่อในพระองค์นะคะ และทุกๆครั้งพี่กุ้งก็จะมาบอกลำดับเหตุการณ์ เพราะว่ามันมีทั้งหมด ห้าสิบแปด ข้อนะคะอ่าทหารของอิสราเอลและฟิลิสเตียนะคะ ตั้งค่ายเผชิญหน้ากันที่ภูเขาอ่าอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม ทหารฟิลิสเตียตั้งขบวนรบนำโดยยอดทหารโกลิอัทนะคะ อยู่ในบทที่ สิบเจ็ด นะคะ ข้อ สี่ ถึงข้อ เจ็ด อ่าแล้วก็ต่อไปนะคะ โกลิอัทนะคะ ท้าทายให้คนอิสราเอลนะคะ ส่งตัวแทนมาสู้รบกับเขา ซาอูลและคนอิสราเอลนะคะ ก็กลัวเป็นอย่างมากอยู่ในข้อเดียวกันนะคะ เอออยู่ในบทเดียวกันนะคะ ก็คือบทที่ สิบเจ็ด ข้อ แปด ถึงข้อ สิบเอ็ด เหตุการณ์ต่อไปนะคะ ดาวิดเลี้ยงแกะที่ทุ่งนา พ่อของเขาเรียกให้เขานำอาหาร และไปดูพวกพี่ชายที่เป็นทหารออกไปรบนะคะ ของอิสราเอลว่าสบายดีหรือไม่อยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบสอง ถึง สิบเก้า ลำดับต่อไปนะคะ ดาวิดได้ยินคำท้าทายของโกลิอัทนะคะ และเห็นว่าทหารอิสราเอลกลัวเป็นอย่างมากอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สิบสาม ถึงข้อ ยี่สิบสี่ ลำดับต่อไปนะคะ ดาวิดอ่าถามใครที่มาท้าทายทหารของพระเจ้าอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบห้า ถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด ลำดับต่อไปนะคะ พี่ชายของดาวิดนะคะ โกรธเป็นอย่างมากที่ได้ยินดาวิดพูดถึงโกลิอัทอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ลำดับต่อไปนะคะ ดาวิดพูดกับซาอูล เขาขออาสาไปสู้รบ และเขา จะมีชัยเหนือโกลิอัทอย่างแน่นอนอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเจ็ด ลำดับต่อไปนะคะดาวิดปฏิเสธชุดเกราะของซาอูล และออกไปสู้รบด้วยก้อนหิน ห้า ก้อนกับสลิง อยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบแปด ถึง สี่สิบ ลำดับเหตุการณ์ต่อไปนะคะ โกลิอัทโกรธแค้นดาวิด แต่ดาวิดกล้าหาญและประกาศว่าเขาวางใจในพระเจ้าอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบเจ็ด ลำดับต่อไปนะคะ เหตุการณ์ต่อไปเนาะ ดาวิดวิ่งเข้าหาโกลิอัทใช้ก้อนหินในสลิงและเหวี่ยงสลิงไปโดนที่หน้าผากของโกลิอัทอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า และผลลัพธ์ในเรื่องนี้นะคะ โดยความกล้าหาญนะคะ พระเจ้าได้ให้ชัยชนะแก่ดาวิดต่อผู้ที่มีพลังอย่างโกลิอัทนะคะ และดาวิดได้ประหารยอดประหารยอดทหารของคนฟิลิสเตียอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบ นะคะ และลำดับต่อไปนะคะอ่าผลของสรุปในเรื่องนี้นะคะ ดาวิดนะคะได้ตัดศีรษะของโกลิอัทและทหารของฟิลิสเตียต่างตกใจกลัวเป็นอย่างมากอยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบเอ็ด ลำดับต่อไปนะคะ ทหารอิสราเอลออกจากที่ซ่อนของตนเอง และมีความชื่นชมยินดีในชัยชนะยิ่งใหญ่นี้นะคะ อยู่ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบสอง ถึงข้อ ห้าสิบแปด อ่านี่คือเหตุการณ์ อ่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะในบทเรื่องวันนี้ที่จะแบ่งปันเล่าเรื่อง แต่ว่าพี่กุ้งจะแบ่งเป็นสองอาทิตย์นะคะน้องๆ น้องๆคะการเข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์นะคะ เป็นพระวจนะคำของพระเจ้าที่พี่กุ้งได้อ่านในพระคัมภีร์ พี่กุ้งไม่ได้เอามาจากไหนนะคะ ก็อยู่ในพระคัมภีร์นี่แหละเนาะ search ในโทรศัพท์หรือว่าในอ่านโทรศัพท์ของพวกเราถ้ามีแอปพระคัมภีร์ก็สามารถเปิดได้นะคะ ก็พระคัมภีร์พระคำของพระเจ้ายิ่งใหญ่มีคำตอบมีทุกอย่างให้น้องๆได้อ่านแล้วก็ได้ท่องจำกันดีๆนะคะ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็ดีกว่าวางใจมนุษย์ หลายๆอย่างเราไม่สามารถที่จะวางใจมนุษย์ได้นะคะ มีพระเจ้าเพียงเท่านั้นที่เราสามารถไว้วางใจได้ทุกๆเรื่องนะคะน้องๆ และพี่กุ้งก็จะอธิบายนะคะข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ข้อต้องจำในวันนี้นะคะ สั้นๆนะ เข้าลี้ภัยอยู่ในพระยาเวห์ก็คือ คือการให้ความไว้วางใจหรือเชื่อมั่นในพระองค์และต่อพระคำของพระองค์นะคะ ส่วนคำที่ว่าก็ดีกว่าวางใจในมนุษย์ก็คือ พระเจ้านะคะบอกว่าเป็นการดีกว่าที่จะเชื่อใจมนุษย์นะคะ ไว้ใจพระเจ้าก็ดีกว่าคนอื่นๆเนาะแม้แต่เพื่อนก็ยังทำให้เราผิดหวังในบางครั้งใช่ไหมคะ พระเจ้าเพียงผู้เดียวที่เราสามารถพึ่งพาได้เสมอนะคะน้องๆ นี่คือ หัวข้อที่อธิบายให้ฟังในข้อท่องจำในวันนี้นะคะ วันนี้ข้าขอกองทัพอิสราเอลจงส่งคนมาสู้กันเถิด ทำไมกองทัพของกษัตริย์ซาอูลจึงวิ่งหนีด้วยความกลัว เพราะนี่ไม่ใช่เสียงจากทหารธรรมดา แต่เป็นคนที่ตัวใหญ่ที่สุดที่เคยเห็น พวกเขาจะทำอย่างไรดี อ่า เด็กๆคะ หลังจากที่ซามูเอลได้เจิมหนุ่มน้อยดาวิดเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของอิสราเอลแล้ว กษัตริย์ซาอูลยังครองราชย์อยู่หลายปีและดาวิดก็ได้เลี้ยงแกะอยู่ต่อไป คอยเวลาของพระเจ้าที่จะให้เขาเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล และดาวิดก็ได้เข้าวังบ่อยๆ เพราะว่าเขาเป็นนักดนตรีประจำองค์ของซาอูล ซาอูลรู้ว่าดาวิดมีความสามารถในการเล่นพิณ เขาจึงเรียกดาวิดมาเล่นพิณให้เขาฟังหลายครั้ง เวลาที่รู้สึกไม่สบายใจในขณะเดียวกันนี้ศัตรูเก่าของอิสราเอลคือฟิลิสเตีย ได้เริ่มก่อกวน ก่อนหน้านี้อิสราเอลได้ปราบปรามพวกฟิลิสเตียได้อย่างอัศจรรย์มาก แต่พวกนี้พวกฟิแต่ตอนนี้พวกฟิลิสเตียนะคะหวังที่จะเอาชนะอิสราเอล กองทัพทั้งสองตั้งค่ายเผชิญหน้ากันที่หุบเขาแห่งหนึ่ง ใช้ภูเขาทั้งสองเป็นข้างเป็นฐานทัพ ฟิลิสเตียได้ท้าทายอิสราเอลให้ส่งคนออกมารบกัน ผู้แพ้จะต้องเป็นเชลยของอีกฝ่ายหนึ่ง ทหารของอิสราเอลไม่ได้รู้สึกอะไร จนกระทั่งได้เห็นตัวแทนของฝ่ายฟิลิสเตีย ตัวแทนของฟิลิสเตียตัวใหญ่ราวกับยักษ์ พระคัมภีร์บอกว่าเขาสูงเกือบสามเมตรกว่า อ่า เกราะป้องกันที่ไหล่อกและขาเป็นทองสำริด หนักประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม สวมหมวกทองสำริด ถือหอกที่ปลายเป็นเหล็ก หนักประมาณ เจ็ด กิโลกรัม ทหารยักษ์ฟิลิสเตียคนนี้ ชื่อโกลิอัท เขาเดินโครมครามลงมาที่หุบเขาพร้อมเกราะพร้อมชุดเกราะที่หนักอึ้ง คนว่าเจ้าทั้งหลายออกมาทำศึกทำไมเล่า ข้าเป็นคนฟิลิสเตียไม่ใช่หรือ จงเลือกคนแทนพวกเจ้าให้เขาลงมาหาข้าที่นี่ ถ้าเขามา ถ้าเขาสามารถสู้รบและฆ่าและฆ่าตัวข้าได้ พวกเราจะยอมเป็นเชลยของพวกเจ้า วันนี้ข้าขอท้ากองทัพอิสราเอล จงส่งคนมาสู้กันเถิด แม้อิสราเอลเป็นประชากรของพระเจ้า แต่พวกเขายังกลัวจนตัวสั่น ตัวกษัตริย์เองก็ยังตื่นตระหนกนะคะ เป็นเวลา สี่สิบ วันที่โกลิอัทออกมาขู่ทุกเช้าเย็น น้องๆคะ น้องๆเคยเผชิญหน้ากับคนที่เหมือนโกลิอัทไหม อ่า ที่โรงเรียนเนาะอาจจะมีเด็กที่ชอบทำตัวอันธพาล ชอบข่มขู่ หรือตีหนู ถ้าหนูไม่ทำตาม บางทีเขาก็ล้อเลียนหนูทุกวัน เพราะหนูยืนยันที่จะสิ่งที่ถูกต้องใช่ไหมคะ เช่น หนูปฏิเสธที่จะดูวิดีโอลามก หรือขว้างปาหน้าต่าง เขาอาจจะเยาะเย้ยหนูเสมอใช่ไหม หนูอาจจะยืนหยัดเพื่อพระเจ้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่กลับถูกข่มขู่จากคนที่ไม่รักพระเจ้า หนูจะทำอย่างไรคะ พระคัมภีร์เขียนว่า เมื่อข้าพระองค์กลัว ข้าพระองค์จะวางใจในพระองค์ อยู่ในพระธรรมสดุดี ห้าสิบหก ข้อสาม ถ้าหนูมีพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วนะคะ ให้หนูพึ่งพาพระเจ้า พระองค์จะประทานความกล้าให้หนูนะคะ เพื่อเผชิญหน้ากับความยุ่งยากทั้งหลาย แม้ว่าหนูจะกลัว หนูจะสามารถพึ่ง อ่า หนูสามารถพึ่งพระเจ้าได้นะ ขอพระองค์ประทานความกล้าให้หนูตามความต้องการนะคะ กองทัพอิสราเอลนะคะไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าเพื่อขอความกล้านะคะ เขาตื่นตระหนกกับคำท้าทายของโกลิอัท กษัตริย์ซาอูลและทหารของคนอิสราเอลนะคะ ต่างไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ ทุกคนกลัวนายทหารตัวใหญ่โกลิอัทคนนี้ ขณะที่พี่ชายของเขานะคะไปรับใช้ชาติอยู่ในกองทัพ ดาวิดเลี้ยงแกะให้พ่อที่เบธเลเฮมอย่างสัตย์ซื่อ วันหนึ่ง เจสซีพ่อของดาวิดเรียกดาวิดมา กล่าวว่า ข้าวคั่วนี้สิบกิโลกรัม และขนมปังสิบก้อนนี้ เอาไปให้พวกพี่ชายของเจ้า จงไปหาพวกพี่ชายของเจ้าที่ค่ายโดยเร็ว และจงนำเนยแข็งสิบชิ้นนี้ ไปให้แก่ผู้บังคับกองพันของเขาด้วย ไปดูว่าพี่ชายของเจ้าทุกข์สุขอย่างไร แล้วรับของฝากมาจากเขาบ้าง ดาวิดตื่นแต่เช้าในวันรุ่งขึ้น เขาจัดแจงให้คนรับใช้ดูแลแกะแทนเขา แล้วรวบรวมข้าวของอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าเดินทางไปที่ค่ายทหาร เขามาค่ายในขณะที่กองทัพกำลังเตรียมพร้อมเหมือนเช่นทุกวันนะคะ ทหารในชุดออกรบยืนเรียงแถวอยู่บนภูเขา ดาวิดมอบมอบอาหารให้คนที่รับผิดชอบทันที แล้ววิ่งไปหาพวกพี่ชายของเขา ทำไมไม่ออกมาสู้รบกับเรา ดูนี่เราเป็นฟิลิสเตีย พวกเจ้าเป็นคนรับใช้ของซาอูล ดาวิดหันไปดูว่าเสียงมาจากไหน เขาแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองนะคะ ใจของเขาเต้นแรงเมื่อมองไปที่ชายร่างยักษ์คน คนนั้น เสียงดังแผดไปทั่วหุบเขาอีกครั้ง ส่งคนมาสู้กับเราสิ เราขอท้าเจ้าส่งคนมาสู้กับเราสิ โกลิอัทนะคะคำรามลั่นเลย ดาวิดมองไปรอบๆ เขามองดูพี่ชายและทหารคนอื่นๆ บางคนถอยด้วยความกลัว ดาวิดถามว่าเขาเป็นใคร มีคนหนึ่งบอกว่าเป็นโกลิอัท เขามายืนท้าทายอย่างนี้ทุกๆวัน มาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว เขาบอกว่า <coughs> ขอโทษค่ะ เขาบอกดาวิดว่า กษัตริย์จะยกราชธิดาของพระองค์ให้เป็นรางวัลแก่ผู้ที่ฆ่ายักษ์คนนี้ได้ และครอบครัวของเขาไม่ต้องเป็นคนรับใช้หรือเสียภาษี ทหารอีกคนได้พูดอีกว่า แน่นอนว่าคนที่ออกไปสู้กับยักษ์นั้นจะไม่รอดชีวิตกลับมารับรางวัลแน่ ดาวิดไม่ได้กลัวแต่เขารู้สึกโกรธนะคะ เขารู้สึกเหมือนกับว่าพระเจ้าและประเทศของเขากำลังถูกเย้ยหยัน เมื่อมองเห็นความกลัวของทหารที่แทบจะเป็นอัมพาตเลยทีเดียว ดาวิดจึงประกาศว่า ฟิลิสเตียคนนี้เป็นใคร จึงกล้าท้าทายกองทัพของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์อยู่ โกลิอัทนะคะ อวดเก่งกับคนของพระเจ้า ดูเหมือนเขาจะคิดว่าไม่มีใครเอาชนะเขาได้ น้องๆคะ แม้แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ ศัตรูของพระเจ้าก็ยังคงคิดว่ามันสามารถทำอะไรก็ได้ บางคนคิดว่าไม่มีพระเจ้า อ่า มีบางคนที่ใหญ่กว่า และเข้มแข็งจนคิดว่าเขาดูแลตัวเองได้ แต่พระคัมภีร์บอกว่าทุกคนต้องมีพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสร้างเรามาให้มีปฏิสัมพันธ์กับพระองค์ ความคิดที่เป็นบาปทำให้เราพยายามดำรงชีวิตโดยไม่ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระคัมภีร์บอกอีกว่า พระเจ้าบริสุทธิ์ เราจึงมีบาปไม่ได้ เพราะว่าพระเจ้าจะลงโทษ บาปคือให้เราต้องแยกจากพระองค์ตลอดไป แต่เป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินที่เราจะได้รู้ว่า แม้ว่าเราจะเกิดมาเป็นศัตรูกับพระเจ้า พระองค์ก็ยังคงรักหนูนะคะ พระองค์จึงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์มารับโทษบาปแทนหนู เพื่อว่าหนูจะกลับคืนดีกับพระเจ้าอีกนะคะ พระเยซูผู้ซึ่งดีพร้อมต้องมารับความทรมานและสิ้นพระชนม์ เปล้าโลหิตของพระองค์นะคะไหลที่กางเขนเพื่อหนู จะได้รับการยกโทษ ในพระคัมภีร์เขียนว่า โดยทรงทำให้เกิด สันติภาพโดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ อยู่ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบ พระเยซูให้สันติภาพระหว่างเรากับพระเจ้าด้วยความทุกข์ทรมานและความตายของพระองค์ พระองค์ถูกฝังและเป็นขึ้นอีกในวันที่สาม มีบางคนที่ปฏิเสธที่จะรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วย พวกเขาคิดว่า พระเจ้าไม่จำเป็นนะคะ ในวันนี้พี่กุ้งก็จะเล่าถึงตอนนี้ก่อนนะคะอ่าพูดถึงตอนที่โกลิอัทกำลังเรียกท้าทายคนของพระเจ้านะคะ ซึ่งทำให้ดาวิดโกรธมากนะคะ ที่มาท้าทายกับคนของพระเจ้านะคะ และหลังจากที่จบแล้วแน่นอนว่าทุกๆครั้งเราทบทวนด้วยการที่พี่กุ้งจะถามคำถามน้องๆสักสามข้อนะคะ ก็ให้ตอบกันเข้ามานะคะ ตอบกันเข้ามาเยอะๆเถิด เพราะว่าอ่า อ่าเราได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกเรื่องราวของพระเจ้า ไม่ใช่ว่าเป็นหนังสือที่มีใครแต่งขึ้นมาหรือว่ามีใครเขียนขึ้นมา แต่เป็นเรื่องราวที่พระเจ้าทรงดลบันดาลใจให้มนุษย์เขียนมานะคะอ่าให้เราที่จะมาฟังคำถามที่พี่กุ้งจะถามนะคะ ข้อหนึ่งถามว่า เข้าลี้ภัยอยู่ในจุดๆๆก็ยังดีกว่าไว้ใจจุดๆๆอ่าข้อหนึ่งนี่ข้อหนึ่งนะคะ จุดๆๆนี่คืออะไรมีอยู่สองคำตอบนะคะ แต่ว่าเป็นข้อหนึ่งนะคะ ข้อสองถามว่า ทหารยักษ์ฟิลิสเตียคนนี้ ชื่อว่าอะไรที่มาท้าทายกับทหารอิสราเอล ทหารยักษ์คนนี้ชื่อว่าอะไร ส่วนข้อสามนะคะ เรื่องราวที่พี่กุ้งเล่าในวันนี้นะคะ ก็คืออยู่ในพระคัมภีร์ บทที่เท่าไหร่ มีทั้งหมดกี่ข้อ และข้อท่องจำอยู่ในพระธรรมอะไร บทที่เท่าไหร่ ข้อที่เท่าไหร่นะคะ อาจจะดูยากหน่อยแต่ก็ถ้าตั้งใจฟังก็ไม่ยากนะคะน้องๆสำหรับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ